เป็นทั้งข้อดีและข้อแตกต่างกันทั้งสองจังหวัดอะผมว่านะก็คือ
อืม
ถ้าเด็กต่างจังหวัดมาอยู่ในกรุงเทพใหม่อย่างเงี้ยมันก็ต้องปรับตัว
อืม
ซึ่งเพราะว่าเขาก็ไม่เคยเจอสิ่งที่มันมีอยู่แล้วอย่างผมมาอย่างเงี้ย
อืม
BTS ผมก็ยังไม่รู้ว่าต้องขึ้นยังไงมันต้องแบบมีกี่สายต่อกี่สายค่าบริการเป็นยังไงหรือว่า ต่อจากสายนี้เป็นยังไงผมรู้สึกว่าของกรุงเทพอะการเดินทางมันแบบเป็นทอดๆกันเยอะมากกว่า
อืม
แบบว่าคุณนั่งนี่แล้วจะไปถึงตรงเนี้ยมันจะไปแค่ต่อเดียวไม่ได้อะ มันต้องแบบมาตรงนี้ไปตรงนี้ต่อเพราะว่าเส้นทางมันไม่ได้แบบว่า
อ่า
มาแล้วไปถึงตรงนั้นเลยอะ
อืมอืมอืม
แต่ถ้าเป็นของภูเก็ตอะ คือมันก็จะมีจุดที่แบบว่าต้องมาเจอจุดนี้กันก่อนแล้วทุกคนก็จะแยกย้ายจากจุดเนี้ยกลับบ้านซึ่งไอ้จุดที่เราต้องเจอกันอะ มันก็ไม่ได้ไกลจากตัวบ้านของแต่ละคนเยอะ เวลาเดินทางอะมันไม่เหนื่อยเหนื่อยเท่าในกรุงเทพความรู้สึกผมนะตั้งแต่เข้ามาก็คือกรุงเทพการเดินทางเป็นอะไรที่มันรู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยมากกว่าทั้งๆที่แบบว่า
อืม
มันสะดวกกว่ามีรถไฟฟ้าเยอะกว่ามีถนนหนทางเยอะกว่า
อืม
มีแบบ ทางแบบที่มันแตกต่างกันเยอะกว่าแต่
อืม
เหมือนกับภูเก็ตอะไรเงี้ยมันก็เดินแค่เส้นเดียวก็ไปถึงเลย
อืมส่วน
ผมว่าที่อาร์มพูดว่าสะดวกสบายกว่าคือ
อืม อืม
ผมว่ามันไม่ใช่ว่า อยู่ต่างจังหวัดแล้วสะดวกสบายกว่าอยู่กรุงเทพหรอกแต่ว่าคืออาร์มอาจจะ
อืม
ใช้ชีวิตอยู่จนรู้แล้วว่า
ชิน อ่า
คือไปเวลาจะไปตรงนี้ต้องขึ้นรถตรงนี้แล้วไปต่อตรงนี้เดินต่อตรงนี้อะไรเงี้ย
อืม อืม
คือถ้าอยู่กรุงเทพอย่างผมเองก็เทียบง่ายๆถ้าอยู่กรุงเทพเราก็รู้แล้วอ๋อเดี๋ยวขึ้นรถนี้รถไฟใต้ดินเสร็จไปนั่งมอเตอร์ไซค์ตรงนี้
อืม ใช่ อืม
พอไปอยู่ต่างจังหวัดคือแบงค์เลยนะเราไม่รู้เฮ้ยสองแถวมันไปตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยแต่ละที่มันไปยังไงบ้าง
เออ อืม อืม
อืม
อยากจะนั่งแท็กซี่มันไม่มี
เออ
ถูกว่าแบบรถเมล์มีหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือ
อ่า
อืม
มันแบบ ผมว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมที่เราคุ้นชิน
แต่
เออใช่
มากกว่า แต่ถ้าแตกต่างแน่ๆทางเลือกกรุงเทพทางเลือกเยอะ
อืม เออใช่
แบบมากไงคุณ
อืม
เห็นด้วย
จะนั่งใต้ดินรถไฟฟ้าแท็กซี่รถเมล์มอไซค์อะไรมันแบบ
อืม เออ
มันเยอะ
เออจริงเพราะอย่างของพี่ก็จะเหลือแค่มอไซค์ส่วนตัวรถส่วนตัวแล้วก็สองแถวหมดแล้ว